สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับผมพบพ้อกับนุ๊กนิคอีกแล้วครับผมพี่น้อง มาครับผมมื้อนี้ได้ ตำ เหลาทะเลรวมครับพี่น้องอุ้ยจัดหนักเลยครับผมมาแซ่บๆกับนุ๊กนิคครับผมพี่น้อง ได้แคบไก่หนังไก่ไส้กรอกอีสานแก้มพร้อมปูอัดครับพี่น้องมา สดแซ่บๆกับนุ๊กนิคครับผมใส่เลยครับ
มื้อนี้มื้อนี้มากับปูจ้า
<laughs> สดเอาคักๆเลยพี่น้อง
มามาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
โอ้
นี่พี่น้องอื้อหือพี่น้องเบิ่งเบิ่งอืม
อืม อืมไข่หมึก ไข่หมึกนุ่มมาก เพิ่นบ่กินดิบพี่น้อง กุ้งสดเซตรงนี้
อืมแซ่บ
อืม อร่อยมาก ไส้กรอกอีสาน
ตัวกระดาษทิชชู่
เยี่ยมไหม ใส่หอยแมงกะพรุน อุ้ยหอยแครงอร่อยนะ เลือดเลยอ่ะ
อืม หวานมากเธอ
อืม
หอยแครงเนื้อหวานหวานพี่น้อง อร่อยไหม
แซ่บ ไส้กรอกอีสานกับมะเขือ อืม อืม
อืม เอาเส้นไปคลุกเหมือนเขาอะ อร่อยนะ อืม
อืมหนังไก่กรอบ แมงกะพรุน สดเอาค่ะครับผมมา กุ้งก็ อืม รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ
แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลี
เลิกงานมาใหม่ๆก็มีแนวเดียวตัวพี่น้องตำบักหุ่ง อืม อืมไข่หมึก
ไม่เอา
สดไข่หมึกกับแมงกะพรุนครับ อืม กรอบมาก อร่อยไหม
อร่อย ไม่กล้าเคี้ยวแรง
ย่านเล็กรุด <laughs> เปิด สดเอาครับพี่น้อง อืม นัว
หอยแครงหวานมากเลย อื้อหือ
เผ็ด
สั่งบ่เผ็ดก็ได้เผ็ดพี่น้อง
โอ้ สงสัยร้านอัน แม่ค้าย้านบ่จวด <laughs> โอ้พี่น้องขนาดกินเผ็ดยังว่าเผ็ดนะเอา คิดเบิ่ง แสดงว่าเราย้านบ่ส่วง อืม ปวด
โอ้ยบ่ไหวพี่น้อง ขนาดว่ากินเผ็ดแล้ว แต่ว่าเจอครกนี้เข้าไปโอ้ยเผ็ดแฮง เผ็ดมากไหม นี่ไงขนมจีนคลุกเลย
ปลาหมึกเคี้ยวขาดเปล่า
ขาด
อู้จวดคัก
ปกติกับปูบ่กินหอยแครงนะพี่น้อง แต่ว่าหอยแครงอะไรแซ่บแบบหวานฉ่ำเลยอะ
แม่น
หรือว่าเป็นเพราะว่าหิวหรือเปล่าก็บ่ฮู้
ปกติซื้อมากิน แยกต่างหากนี้ นุ้งนี่กินผู้เดียวพี่น้องเพิ่นบ่กินนำ อุ้ยหล่น มื้อนี้เพิ่นจัดหอยแครงพร้อม หวานบ่
อยากแห้งพี่น้องหวานมาก อืม
อืม อร่อยมาก คักอีหลี
โอ้เผ็ดแฮง พี่น้อง
พริกพริกหายไปไหนหมด
ป้ากุ้งตัวเป็นใหญ่เลย อยู่ในป่า พี่พี่น้อง
อืม
กุ้งเด้งๆเลยจ้ะ อือหือ
อืม แซ่บ
โอ้ร่วง
โอ้ สวงเลยพี่น้องโอ้โห เอาน้ำมากินนะ โอ้คักหลายครับพี่น้องเอ้ย ตำปลาทะเล
ปลาทะเลที่ไหนเหลาเหลาทะเลรวม
<laughs> ตำเหลาทะเลรวม ใส่หลายอย่างคักขนาดเลยพี่น้อง รสแบบโอ้โหจัดจ้านจัดจ้านโอ้โห แซ่บจวดคักดีครับ แบบซ่วงเลยนะพี่น้องโอ้ยเมื่อยเมื่อยเศร้าเมื่อยเลยครับผม คักอีหลีครับญาติกันกินอีกบัดนี้แห้งจังเลยครับ แซ่บเบิดถาดคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ ป๊าด
เธอ
พริกอะไรทำไมเผ็ดจังเลยวะเนี่ย
เธอดูหน้าคนละสีเลย
พริกอะไรทำไมเผ็ดจัง
พริกกะเหรี่ยง
อีหยังกินจนเบิดคือบ่เห็นพริกมันก็เผ็ดแท้บัดนี้พี่น้อง
โอ้พี่น้องเผ็ดแห้ง
<laughs> มื้อนี้เราเราไปเอาพริกมาแต่ร้านใดวะ มันก็เผ็ดคักแท้ ป๊าดพี่น้อง
บ่ไหวแล้วจ้ะ
คันคนกินเผ็ดบ่ได้นี่คือสินั่งไห้ซะละ อุ้ยคักอีหลีครับผม มื้อนี้ได้เมนูตำเหลาทะเล รวม มาสู่พี่น้องกินครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมครับขอมาให้กำลังใจน้องดีครับพี่น้องคอยติดตามน้องถิงมาโดยตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนนะครับผมเด้อครับเด้อ
อุ้ยหน้าเมียเป๊ะเวอร์เลยคลิปนี้